สวัสดีครับผมเสมีสุนะครับ วันนี้ก็จะพามา ชมรถ สวยๆแต่งซิ่งๆนะครับออกจากโชว์รูมนะฮะเป็นรถลูกค้าผมเองครับ นะฮะ มาดูว่าคันนี้ แต่งอะไรบ้างนะครับ คันนี้เดิมๆแล้วเนี่ยจะเป็นรถ4ประตูเตี้ย 1.9 LDA สีขาวนะครับ นะฮะราคาเนี่ยอยู่ที่ 779,000 บาทนะฮะในตัวเงินสดนะ แต่ว่าตัวนี้ มีการใส่อุปกรณ์ตกแต่งเนี่ย เรียกง่ายว่าเฉพาะอุปกรณ์ตกแต่งเนี่ยน่าจะประมาณเกือบ 200,000 บาทนะครับ นะฮะ มีแต่งอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปชมทั้งภายนอกภายในนะครับ นะ มาดูที่ด้านหน้าครับ หน้ารถเดิมเนี่ย อีซูซุ 2020 เนี่ยจะไม่ใช่หน้าตาแบบนี้นะครับตัวนี้จะเป็น หน้าของ MU X 2021 นะครับ เพราะฉะนั้น ด้านหน้าเลยเนี่ย มีการแปลงหน้านะครับแต่ว่าชุดแปลงหน้าตัวนี้ จะเป็นงานแท้ของ อีซูซุครับเบิกศูนย์ก็คือจะเป็นชุดหน้าของ MU X จริงๆครับของ อีซูซุนะครับ ที่มีการตัดต่อกันชนเพื่อให้มันเข้ากับตัวเตี้ยได้นะครับ เฉพาะชุดนี้ ราคาไม่รวมเทิร์นนะฮะน่าจะอยู่ที่ประมาณ 60,000 กว่าบาทนะครับ ด้านหน้ากระโปรงหน้า นะครับ จากกระโปรงเดิมเปลี่ยนเป็นกระโปรงหน้าคาร์บอนนะครับ ของแบรนด์ M ธนูทอง นะฮะ นะครับ ด้านล่างนิดนึงนะครับ ตัวนี้กรอบป้ายทะเบียนนะครับ เป็นของ iron bar ครับ นะฮะ นี่ครับ หน้าหล่อๆอย่างนี้เลยนะฮะ หน้า MU X คราวนี้มาดูด้านข้างครับ ด้านข้างรถนะครับ ผมต้องบอกก่อนตัวนี้ จัดทรงเนี่ยมีการโหลดหน้า2นิ้วหลัง5นิ้วนะครับ นี่ครับก็จะได้ส่งท้ายห้อยนิดนึง ออกมาเรียกว่าหล่อเลยครับ เดี๋ยวดูที่แม็กและยางกันครับ แม็กด้านหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นเลนโซ่แท้นะครับ เลนโซ่แท้ของ D1 SF ขนาด 18 นิ้วนะครับ ด้านหน้าใส่ยาง 265 35 18 นะครับเป็นยาง landsail นะครับ หน้ากว้างอย่างนี้เลยฮะ ส่วนด้านหลัง ด้านหลัง ก็ขนาดยาง ด้านหลังนะครับ อยู่ที่305 30นะครับ18นะครับ นะฮะ เรามาดูด้านข้างมั่งว่าล้นเยอะไหม ตัวนี้ก็จะได้ล้อล้นๆออกมาประมาณนี้นะครับ ด้วยยางเนี่ยขนาดยางที่หน้ากว้างอย่างนี้นะครับ มันก็จะอมล้อแม็กไปเลยครับ แม็กก็จะอยู่ด้านในทำให้ดูออฟของล้อเนี่ยดูค่อนข้างลึกนะครับ แล้วก็ จะช่วยในเรื่องของเวลาเบียดฟุตบาทนะครับตัวนี้ก็จะโดนหน้ายางก่อน นะครับล้อหน้า มาดูล้อหน้า นะครับความล้นก็จะ ประมาณนี้นะครับ คราวนี้มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังมีการติด ค้ำหลบป้ายทะเบียนครับของ iron bar นะครับ ยังไม่จบนะครับสำหรับงาน iron bar ยังมีด้านหลังอีก นี่ครับ ชุดนี้สวยๆเลยนะครับ แล้วก็ค้ำด้านในอีกครับ ส่วนด้านหลังตรงนี้ก็ จะเป็นแก๊ปหลังของเอ็มธนูทองนะครับ เพิ่มความสวยงาม เดี๋ยวมาชมด้านหน้าแบบเปิดไฟทุกดวงเลยนะครับ เปิดไฟทุกดวงนะครับ ไฟหน้า ไฟฉุกเฉิน แล้วก็ไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ ตัวนี้เดิมแล้วจะเป็นไฟตัดหมอกแบบ ฮาโลเจนนะฮะ พอเปลี่ยนมาเป็น ชุดแปลงหน้า ของ MU-X ก็จะได้ไฟตัดหมอกแบบ LED ไปด้วยครับ นะฮะ มาดูด้านในกันบ้างครับคันนี้ ก็ เห็นก็ร้องว้าวแล้วครับ นะฮะมีอะไรบ้างครับที่ติดตั้งเพิ่มเข้ามา ดูจาก ด้านซ้ายของคนขับนะครับ ก็จะมีชุดดิฟฟี่6ตัวครับ จอ ZD นะครับ แล้วก็ วัดบูธขนาด35ปอนด์อีก1ตัวนะครับ ในชุดคอนโซล ส่วนเบาะเป็นเบาะ วอก้าบายนะครับ บายวอก้านะครับสีแดงนะครับ นะฮะ ด้านหลังของเบาะเนี่ยผมให้ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นงานคาร์บอนนะครับ เบาะคู่นี้อยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับ 20,000 กว่านะครับ ส่วนพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยก็เปลี่ยนจากพวงมาลัยเดิมมาเป็นพวงมาลัยนาดี้นะครับ การเงินอย่างนี้ คอพวงมาลัยก็จะเป็นงานไทเทสวยๆแบบนี้นะครับ สามารถพับได้นะครับ ตัวพวงมาลัยพับขึ้นได้อย่างนี้ นะครับ เพิ่มความสวยงามนะครับหมดแค่นี้นะครับ ดูด้านหลังครับ ค้ำในแบบผีเสื้อนะครับ งาน iron bar ครับ ดูเลเซอร์เนียนๆเลยครับ มือจับครับมือโหนจับนะครับ ทั้ง4ประตูนะครับ ก็เป็นชุดงานของ iron bar เหมือนกันครับ iron bar ทั้งคันนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับคันนี้มีการเปลี่ยนท่อ จากท่อเดิมเป็นท่อ ออกหน้าเพลานะครับ ของวิวซังนะครับ ลองฟังเสียงกันดูครับ